สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุกเอา ห้า สาเหตุหลักที่ทำให้ผมขาดร่วงนะคะ จนเป็นปัญหาต่อสาวๆนะคะ เชื่อว่าสาวๆทุกคนมักเกิดปัญหาผมร่วง ถือเป็นปัญหาใกล้ตัวอย่างมาก และมักจะคิดว่าปัญหาดังกล่าว ส่วนใหญ่กับจะเกิดกับผู้ชายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเอาเข้าจริงแล้วปัญหาผมร่วงเกิดขึ้นได้ทุกเพศนั่นเองนะคะ ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าสาวๆเนี่ยถ้าเกิดผมร่วงเนี่ยจะเกิดจากอะไรมั่งนะคะหนึ่งค่ะ เกิดจากการติดเชื้อที่หนังศีรษะค่ะ เช่นรังแคเป็นต้นนะคะ ทราบหรือไม่ปัญหาเชื้อราที่เกิดขึ้นบนหนังศีรษะของสาวๆนั้นถือว่าเป็นสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้หญิงสาวที่มีผมสวยเกิดหัวล้านไปได้โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวค่ะ หากคุณอยู่ในอาการติดเชื้อราบนหนังศีรษะแนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์ หรือไม่ก็ใช้น้ำสมุนไพรก็คือน้ำมะกรูดนะคะ หมักไว้ก่อน นะคะ ซึ่งจะมีสูตรอยู่ด้านล่างนะคะ ที่จะไปสระผมนะคะ ซึ่งจะช่วยได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็หาได้ง่ายราคาไม่แพงเลยค่ะ สองค่ะ เกิดจากความเครียดที่เผชิญในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าทุกทุกครั้งเนี่ยส่วนมากตอนนี้จะเป็นผู้หญิงทำงานกันทั้งนั้นนะคะ ซึ่งเชื่อว่าความเครียดที่คุณเผชิญอยู่ทุกวันเนี่ยล้วนสาเหตุทำให้คุณหัวล้านได้นะคะ อย่างง่ายดายโดยต้องไม่ทันระวังตัวเลยนะคะ เพราะความเครียดถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความกระทบกระเทือนด้านสุขภาพโดยตรงนะคะ อีกทั้งยังทำให้เกิดปัญหาผมร่วงได้อีกด้วยดังนั้นคุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีการทำให้ตัวเองรู้สึกสดชื่น แจ่มใสอยู่ตลอดเวลา อาจจะหากิจกรรมผ่อนคลายนะคะ ที่สามารถลดความตึงเครียดได้ ทำให้ดูได้ เช่นวิ่งเบาๆบนเส้นทางรอบหมู่บ้าน หรือแม้กระทั่งลงมือทำอาหารอร่อยแจกเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ สาวๆ ค่ะ อันที่สามค่ะ รับประทานยาคุมกำเนิดค่ะ การที่สาวๆเลือกยาคุมกำเนิดนะคะ โดยเฉพาะยาคุมกำเนิดที่มีแอนโดรเจนสูง ซึ่งยิ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาผมร่วงผมล้านได้เร็ว เนื่องจากแอนโดรเจนถือเป็นตัวยาที่ทำให้เกิดผมขาด ผมร่วงได้ง่าย ดังนั้นเมื่อทานเข้าไปบ่อยๆ ก็อาจทำให้เกิดผมร่วงนะคะ ได้นะคะ ในปริมาณที่เยอะนะคะ จนทำให้เกิดมีปัญหาผมล้านหัวล้านตามมานะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์หรือซีสต์ที่รังไข่รวมถึงตั้งครรภ์ก็ถือว่าเป็นสาเหตุทำให้เกิดผมร่วงได้เช่นกัน ดังนั้นจึงควรใส่ใจในการดูแลรักษาหนังศีรษะให้มากยิ่งกว่าเดิมนะคะโดยอาจเลือกใช้แชมพูที่มีความอ่อนโยนอย่างเช่นแชมพูเด็กเป็นต้นนะคะ มาใช้นะคะในในนี้นะคะ อันที่สี่ค่ะ ร่างกายขาดธาตุเหล็กค่ะ แน่นอนเมื่อร่างกายคนเราขาดธาตุเหล็กนะคะ ยิ่งทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายนั่นก็คือทำให้เกิดภาวะโลหิตจางนั่นเอง แต่ทั้งนี้ก็ใช่ว่าขาดธาตุเหล็กแล้วทำให้สุขภาพร่างกายของเราเป็นโรคโลหิตจางเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หากแต่ทำยังให้เกิดปัญหาขาดผมขาดร่วงนะคะ จนส่งผมให้หัวล้านได้อีกด้วยนะคะ สาวๆไม่ค่อยชื่นชอบในการรับประทานอาหารที่มีสารธาตุเหล็ก คงจะต้องรู้สึกเป็นกังวลอย่างมากใช่ไหมคะ ไม่ต้องกลัวหรือกังวลค่ะ เพราะว่าหากคุณพยายามฝืนทนกับทานอาหารที่มันธาตุเหล็กบ่อยๆ แล้วก็ทานในปริมาณที่ เยอะนะคะ รวมทั้งหาวิตามินเสริมธาตุเหล็กมาทาน แค่นี้ก็ระงับอาการผมร่วงจนทำให้เกิดหัวร้านได้อย่างสบายเลยเชียวเดียวนะคะสาวห้านะคะ ชอบมัดผมแน่นจนเกินไปนะคะ ซึ่งทีเนี้ยมันจะทำให้ผมหลุดร่วงเวลาเราดึงหนังยางออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเราก็ควรเปลี่ยนมามัดผมแบบหลวมๆ ก็จะรักษาเส้นผมได้อีกนานเลยนะคะ สาวๆ เป็นยังไงบ้างคะสาวๆ หลังจากได้รู้สาเหตุที่ทำให้หัวล้านกันไปแล้ว ต่อไปนี้ก็ควรที่จะหันมาใส่ใจดูแลเส้นผมให้มาก ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอาหารที่บริโภคเข้าไปในแต่ละวัน หรือแม้แต่การจัดตรงตัดแต่งทรงผมนะคะ วิธีต่างๆก็ตาม ทุกอย่างล้วนเป็นสาเหตุที่ส่งผลทำให้เกิดผมขาดหลุดร่วงไปได้ง่ายนะคะ ดังนั้นปัญหาหัวล้านจึงอยู่ไม่ไกลเกินไปนะคะ จากตัวสาวๆอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าชอบบทความนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง easy home ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ